สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ ให้ข้อยถามแหน่ว่าคลิปอันใดที่มันมีสาระ คลิปอันใดที่บ่มีสาระ อันใดจั่งว่าบ่มีสาระ ข้อยไปเบิ่งคลิปของครีเอเตอร์ท่านหนึ่งเนาะ มีคนคอมเมนต์เขาว่า นับมื้อแฮ่งไร้สาระลงทุกมื้อว่าซั่น ข้อยสิบอกให้เด้อ ขนาดข้อยบ่ทันละได้เงินหรือว่าเข้าไปตั้งค่าในสตรีม ข้อยยังเข้าใจอยู่ว่าคลิปใดที่เขาเอิ้นว่าคลิปบ่มีสาระ คลิปใดที่เขาเอิ้นว่าคลิปเพื่อความบันเทิงบ่มีสาระ หรือคลิปใดที่มีสาระนะคะ เราต้องแยกแยะให้ออกนะคะ ระหว่างคลิปสั้น คลิปรีลที่เขาต้องการคอนเทนต์แนวบันเทิง บ่จำเป็นต้องมีสาระนะคะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ แค่ 3 วิ 4 วิ 5 วิ นั่นคือคลิปบ่มีสาระ เขาเอิ้นว่ามีแต่คอนเทนต์นะคะ แต่สำหรับคลิปที่มีสาระคือคลิปยาวที่ไปลงช่องคุณคิดอะไรอยู่ แต่มันมีแต่ แต่ตรงที่ว่าคลิปนั้น พวกเขาสร้างสรรค์มาเพื่อความบันเทิง มันถึงไม่มีสาระนะคะ แต่มันคือความบันเทิงนะคะ มันคือคลิปยาว จะเป็น 5 นาที 4 นาที 5 นาที 3 นาที ก็คือคลิปยาว เขาไม่ได้จำเพาะเจาะจงให้แบบมีสาระ แต่เขาให้เน้นเรื่องเนื้อหาหรือความบันเทิงนะคะ ส่วนถ้าจะเอาคลิปที่มีสาระ นู่นเลยค่ะ คุณทำคลิปเกี่ยวกับการเกษตรหรือเปล่า เกี่ยวกับการดำไฮ่ดำนาหรือบ่ หรือการว่าคลิปที่คุณเฮ็ดน่ะเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับเกษตรกรติ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงปู เลี้ยงปลาบ่ อันนั้นเขาคือว่าเน้นเนื้อหาสาระนะคะ หรือคลิปที่เกี่ยวกับสารคดีนะคะ เฮ็ดกับสารคดี คลิปเกี่ยวกับสารคดี นั่นคือสาระ เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัว นั่นก็คือมีสาระ เกี่ยวกับการปลูกอ้อย ปลูกมัน ปลูกบักถั่ว ปลูกบักแตง ปลูกบักโม ปลูกบักพริก ปลูกบักเขือ นั่นคือคลิปมีสาระ แต่เขาเพิ่งบอกว่า มีแต่ว่าคลิปที่มีเนื้อหา แต่เขา คอนเซปต์เขาคือความบันเทิงนะคะ เขาเน้นที่ความบันเทิง เขาไม่ได้เน้นที่สาระนะคะ ถ้ามันสร้างความบันเทิงได้ในเนื้อหาของเขา คลิปนั้นก็คือเนื้อหาที่เขาสร้างนะคะ ขนาดข้อย บ่ทันละไปตั้งค่าได้เงินกับพ่อใหญ่มากเด้นี่ ข้อยยังเข้าใจว่าอันใดสาระ อันใดบ่สาระ เฮาต้องแยกแยะให้ออก เฉพาะคนเบิ่งนะคะ สำหรับคนที่เขาทำหรือครีเอเตอร์น่ะ เขาสร้างมา เนื้อหาที่เขาเป็นอยู่ ที่เขาทำอยู่ คอนเทนต์ที่เขาทำอยู่ มันจะสั้นหรือมันจะยาว เขาเรียกว่าเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับความบันเทิง เกี่ยวกับความสนุกสนานนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับสาระนะคะ ถ้าจะเอาสาระก็ต้องไปหาดูที่สารคดี หรือที่เขาเน้นที่สาระนะคะ เกี่ยวกับด้านประมงเอย เกษตรเอย หรือการที่ขยายพันธุ์โน่นนั่นนี่ หรือเกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นสาระเกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์นะคะ นั่นนะเขาเรียกว่าสาระ คลิปที่มีสาระค่ะ นะคะ เราคนดูไม่ใช่ว่าจะมีแต่คอมเมนต์นะคะ ไม่ใช่นึกจะคอมเมนต์ว่าอะไรเขาก็ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องดูบทบาทที่เขาทำอยู่ ถ้าเขาเน้นที่ความบันเทิง มันก็แค่เนื้อหาที่สรรสร้างคือความบันเทิง ไม่ใช่สาระค่ะ ถ้าเน้นที่ไม่มีสาระก็คือคลิปรีลนะคะ ที่แค่ 2-3 วินะคะ ส่วนคลิปที่มีสาระก็คงจะเป็นเน้นพวกเกี่ยวกับการเรียนรู้นะคะ การพาทำโน่นนั่นนี่ มีสาระโน่นนั่นนี่นะคะ อันนี้จะทำให้เราเข้าใจนะคะ แยกแยะออกว่าคลิปของแต่ละคน คอนเทนต์แต่ละคน มันไม่ได้เกี่ยวกับว่า ถ้าเป็นสาระ คือผู้สอนก็คือเนื้อหาสาระนะคะ เอาแค่นี้ละค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะ นะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย